มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป
รถไฟทางคู่ระยะเร่งด่วนครับจากเจ็ดเส้นทางตอนนี้เปิดให้ใช้แล้วสองเส้นทางและก็เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับสิเปิดเพิ่มอีกสามเส้นทางครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับได้มีการขับเคลื่อนโครงการรถไฟทางคู่ระยะเร่งด่วนเจ็ดเส้นทางระยะทางรวมเก้าร้อยเก้าสิบสามกิโลเมตรปัจจุบันนี้ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จและก็เปิดให้บริการได้แล้วสองโครงการได้แก่ช่วงชุมทางฉะเชิงเทราชุมทางคลองสิบเก้าชุมทางแก่งคอยระยะทางหนึ่งร้อยหกกิโลเมตรครับเปิดให้บริการไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อีกช่วงหนึ่งครับก็เป็นชุมทางถนนจิระไปฮอดขอนแก่นระยะทางหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดกิโลเมตรเปิดใส่เส้นทางคูเฮ็ดให้ย่นระยะเวลาการเดินทางได้เร็วขึ้นเปิดให้บริการแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เหลืออีกห้าเส้นทางครับตอนนี้กะกำลังก่อสร้างใกล้สิแล้วละพี่น้องครับสามโครงการคือโครงการช่วงนครปฐมหัวหินหัวหินประจวบคีรีขันธ์และกะประจวบคีรีขันธ์ชุมพรภาพรวมสามโครงการในส่วนของงานโยธาได้ดำเนินการใกล้เสร็จครบทั้งเบิดและก็เริ่มทดลองเปิดใส่ทางคูใหม่บางช่วงเพื่อทดสอบระบบทางไปแล้วมีแผนเปิดใช้งานจริงช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มจากสถานีนครปฐมถึงสถานีสาพีอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรระยะทางประมาณสี่ร้อยกิโลเมตรจากนั้นสิขยายไปจนฮอดปลายทางที่สถานีชุมพรในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งสิดำเนินการควบคู่ขนานไปกับการติดตั้งระบบอาณัติสัญญาณและกโทรคมนาคมตั้งเป้าหมายสิเปิดใช้งานได้เต็มระบบภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับจากนี้ไปการเดินทางโดยรถไฟก็สิประหยัดเวลาสะดวกสบายหลายยิ่งขึ้นครับพี่น้องครับแต่ก่อนนี้มีอยู่รางเดียวรถไฟสิสวนกันขบวนหนึ่งต้องจอดหลีกเพื่อให้อีกขบวนหนึ่งสวนไปได้ครับเพื่อให้เสียเวลาในการเดินทางการขนส่งการคมนาคมต่างๆครับจากนี้ไปมีสองทางสวนกันไปสวนกันมาได้อย่างสะดวกสบายประหยัดเวลาพร้อมครับ